อืมเมื่อทุกคนอยากให้ผมสร้างพระรามอย่างนั้นเหรอพระรามตัวที่สีเขียวๆใช่ไหมอืมมึงรู้ไหมว่ามันสร้างยากเฮ้ยผมบอกเลยนะว่าพระรามเป็นตัวละครไทยเอ่อของเอ่อเอ่อวรรณคดีรามเกียรติ์ใช่ไหมซึ่งก็อย่างที่บอกว่ามันสร้างยากสุดๆเพราะว่าตัวทองและเขียวอีกต่างหากเอาละแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเอาอะไรเป็นต้นแบบของตัวพระรามเพราะฉะนั้นผมเลยเอาตัวละครจากในเกมฮอนนะครับนะโอเคตัวนี้แหละเหมาะจะเป็นต้นแบบที่สุดแล้วพระรามตัวนี้โอเคเอาตัวนี้ละเว้ยอ่ะนี่ไงตัวที่น้องๆขอเป็นไงเหมือนปะล่ะเหมือนกับผีมึงดิฮะโอ้โหให้มายากจริงๆเลยนะครับโจทย์แต่ละโจทย์เนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรขอตั้งชื่อก่อนเว้ยอ่าพระรามพระแรมพระรูมนะครับนะเอาละผมว่าเราต้องหาเสื้อคลุมก่อนเลยเอ้ยไม่ใช่ผ้าคลุมผ้าคลุมโปงไม่ใช่ไม่ใช่พระรามไม่ได้ใส่อย่างนี้นี่เหมาะเจาะแล้วจากนั้นก็เอาเข็มขัดเป็นสีทองนี่แหละเข้าที่สุดแล้วเว้ยอ่ะเอาละผมขอลองใส่สร้อยคอเล่นๆดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงโอเคก็ดูเข้าท่าอยู่แต่ไม่รู้มันจะเข้าท่าอีกนานหรือเปล่าอ่ะโอเคเอาเป็นสีนี้ดีกว่าเนาะมันจะได้ดูดีกว่าเยอะเลยเออแต่ทุกคนก็บอกว่าเออพี่มีพี่มันยังไม่เหมือนเลยก็เพราะว่าผมยังไม่ได้แต่งหน้ามันต่างหากโอเคเสื้อไว้ที่หลังเอาหน้าก่อนเว้ยคุณคิดว่าหน้าพระรามควรจะเป็นแบบไหนล่ะครับอืมอันนี้คืออะไรเออดูเข้าท่าแฮะเอาแม่งเลยไม่รู้เลยคืออะไรอ่ะเอาเปลี่ยนจากหัวกะโหลกเป็นอันนี้ดีไหมมันคืออะไรวะเนี่ยรองเท้ากับหัวพระรามใส่รองเท้ากับหัวเลยนะคุณว่าเข้าท่าไหม <laughs> เฮ้ยเซ็งจริงๆเลยนะครับมันไม่มีอะไรที่ดูแล้วจะใส่ดูเป็นพระรามได้เลยไอ้แม่ย้อยเออเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยลองเอานี้ออกดูดิไงเฮ้ยเดี๋ยวไอ้รองเท้ามาใหม่ดิแล้วลองตับสีให้มันเป็นสีทองทั้งหมดดูสิอาจจะเข้าก็ได้นะครับผมอาจจะมีหวังโอเคมารอรุ้นกันว่าเข้าไหมปึ๊บเฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยผมคิดว่านะมันต้องมีอะไรเสริมว่ะไม่มีอะไรเสริมนี่ไม่ได้แล้วมันต้องมีเอ่อหัวกะโหลกก็ได้ก็ยังดีมันจะได้ดูเหมือนพระรามหรือว่าเป็นอย่างนี้เลยวะหรือยังไงเอาเขาวงกุฎไหมเออเอาวงกุฎไหมหรือว่ายังไงหรือว่าเอาเป็นตัวนี้ช่วยซับเข้าไปอีกแต่ว่าของมันกำลังจะเต็มแล้วแม่งเออยังไม่ได้ใส่เสื้อเลยโอ้โหยังมาวุ่นวายอยู่กับไอ้ตรงนี้อยู่ปะโถเป็นไงคุณคิดว่าพระรามที่ผมต้องการเป็นอย่างนี้โอเคไหมมีมีวงกตแบบว่าเป็นเฉลียงขึ้นมาคุณคิดว่าไงถ้าปรับเป็นสีทองจะเป็นยังไงใช่ไหมถ้าท่านผู้ชมถามมันก็ดูไม่แตกต่างแต่ถ้ามีสีดำตัดเข้ามามันจะได้ดูเท่เข้ามาหน่อยหรือว่ายังไงจะเอายังไงอ่ะให้มันเป็นสีนี้ไหมหรือว่ายังไงมึงช่วยบอกกูทีดิกูพูดคนเดียวนะเนี่ยอ่ะลองเอาเป็นหัวแคนโดดีไหมแม่งเอ้ยนี่เป็นไงได้ปะได้ไหมได้ไหมแต่พระรามจะมีอะไร <laughs> จะมีเทียนติดอยู่บนหัวได้ไงไรบ้าหรือว่าเอาแคนโดออกแล้วเอาเป็นหัวพระราชาอย่างนี้แทนคุณคิดว่าไงได้ไหมหรือว่าเอาหัวแบบ Happy Birthday เป็นอย่างนี้แล้วก็เอาอันนี้ออกเออแล้วก็เอาเป็น เอ่อเปลี่ยนสีไอ้หมวก Happy Birthday ออก เป็นไงวะโอ้ผมว่าแม่งก็ได้อยู่นะเว้ยเออคุณคิดว่าได้ไหมแบบเนี้ย <laughs> แต่จะเป็นหัวแหลมๆหน่อยเออแล้วผมก็เอาอะไรออกอีกดีนี่เอานี่ออกอ้าวกลายเป็นหัว Happy Birthday จริงๆเลยไอ้สัตว์เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันเดินกลับมาดิมันคืออะไรวะอ่ะเอาละมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วโอเคจากนั้นเราจะทำอะไรต่อดีอ่ะเอาละต่อมาเอาเป็นอะไรดีพระรามเราเอาเป็นเอ่อแขนก่อนละกันแม่งเสื้อยังไม่ได้ใส่เลยแค่สี่อันชิบหายละกูเออควรมีอะไรวะเนี่ยพระรามพระรามจะมีกำไรข้อแขนใช่ไหมข้อแขนข้อมือมันจะมีอะไรอีกมั่งวะเนี่ยแม่งเอ้ยยุ่งยากจริงๆ เออ เอายังไงกูจะใส่อะไรดีให้มึงเนี่ย นี่คนว่าดูแล้วเป็นไง ดูแล้วดูเหมือนพระรามไหมผมว่าดูเหมือนบอยยังไงไม่รู้ว่ะผมอยากเอาหัวออกจริงๆเลยหัวมันไม่สวยเลยอ่ะยิ่งดูแล้วยิ่งดูเหมือนบอยนะผมไม่อยากให้เอ่อพระรามเราเป็นบอยนะครับนี่เอาหัวตั้งฟูเลยไหมท่านผู้ชมผมคิดว่าได้นะ นะได้อยู่นะเอาหัวตั้งฟูไปเออแบบนี้ไปนะครับเป็นพระรามแบบเวอร์ชั่นซุปเปอร์ไซย่า <laughs> เออแล้วก็มีมงกุฎด้วยนะครับนี่โอ้โคตรเท่แม่งอย่างกับโจโจ้แล้วต่อมาก็จะเป็นเสื้อใช่ไหมเสื้อกูใส่อะไรให้ดีวะ <laughs> หมดปัญญาแล้วโอ้โหตัวนี้แม่งสร้างยากจริงคือพระรามอาจจะมีส่วนบอสตรงกลางอ่ะเอาเป็นเน็กไทแม่งเลยแล้วกัน <laughs> จะมีส่วนบอสตรงกลางไงใช่ไหมเอาให้เหมือนต้นฉบับที่สุดนะอ๋อดูเลยเป็นไงวะ <laughs> ดูยังไงก็ไม่ใช่พระรามคุณดูแล้วคุณคิดว่าไงช่วยบอกผมในตารางคอมเมนต์นะว่ามันห่วยขนาดไหน <laughs> นี่ผมทำความสามารถแล้วนะเฟ้ยเฮ้ยโอ้แล้วจากนั้นผมก็ลืมตรงขาของพระรามนะครับนะเออซึ่งผมก็เอาบางอย่างออกไปแล้วนะครับนะแล้วใส่บางอย่างเข้าแทนซึ่งถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆก็จะรู้นะครับว่าผมเอาอะไรออกไปอ่าเป็นนี่แล้วกันใส่ขานะครับอ่าเปลี่ยนเป็นสีทองฟึบ โอ้โหพระรามเวอร์ชั่นไหนวะเนี่ย ใช่พระรามเหรอ มันใช่อ่ะโอ้มันดูยังไงยังไงอยู่นะเนี่ยไม่เอานะครับเสื้อผมไม่อยากได้ว่ะ เอาเป็นปล่อยดีไหมปล่อยมันก็ดูยังไงอยู่นะ หรือว่ามันดูไม่สวยตรงที่ข้อมือท่านผู้ชม คุณว่าไหม เออเอานี้ออกไปดูแล้วดูดูสบายตากว่าไหมหรือว่ายังไงผมคิดว่าเอาเท่านี้ก็ดูสวยแล้วนะครับอาจจะไม่ต้องตรงมากก็ได้แหละนะครับเอาให้มันดูใกล้เคียงแล้วแบบว่าดูแล้วแบบเออดูแล้ว get เลยว่าเป็นพระรามแต่กูดูยังไงก็ไม่ get ว่าเป็นพระรามอ่ะขอแต่งอีกรอบหนึ่งนะผมสงสัยไงผมอยากให้อ่ะพระรามใส่แมสแม่ง <laughs> เอาเข้าจริงๆนะผมอยากให้หัวมันดีกว่านี้อ่ะท่านผู้ชมจะหาวิธีไหนดีวะให้ด้านบนมันดูดีนะครับเพราะว่าด้านบนมันดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่อ่ะหรือว่าผมจะใส่นี้เข้าไปเพิ่มนะครับนะอันที่ผมใส่ตอนแรกๆนะฮะเป็นไอตัวเขาของเอ่อของพวกนักรบไวกิ้งนะครับนี่ นี่ใส่เข้าไปดิปึ๊บคุณว่าดูแล้วเป็นไงนะครับนะเออมันก็ ไม่แย่แหละนะครับอืมแล้วทีนี้ตาผมก็จะออกนะครับผมอยากให้พระรามดูเป็นแบบว่าเออนักฆ่าตัวจริงนะครับนะเออแต่ที่จริงพระรามก็ไม่ใช่ตัวร้ายใช่ไหมอ่ะเอาเป็นว่าผมอยากให้พระรามนะครับตาเป็นตาสายฟ้าแล้วกันนะครับนะโอ้โหโคตรเท่อ่ะกูไม่เอาตาสายฟ้าดีกว่าเอาเป็นตาสีแดงของแอริสดีกว่านะครับนะพระรามจะได้ดูแบบเกรี้ยวกราดไปเลยนะครับนะเอออ่ะแล้วต่อมามาที่อาวุธนะครับนะโอ้โหคลิปนี้นะครับนะแม่งกว่าจะสร้างเสร็จสงสัยคงไม่ได้เล่นแบบเออต่อสู้แล้วแหละคงได้แต่สร้างนะครับคลิปนี้เอาละมาดูกันนะครับว่าพระรามเนี่ยถือแต่ธนูใช่ไหมอาวุธของพระรามนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะให้เอ่อพระรามถือแต่ธนูเนาะเป็นแบบธนูอะไรดีนะครับนะท่านผู้ชมดูอะไรเป็นธนูเหมือนพระรามที่สุดโอ้โหซึ่งธนูพระรามนะครับนะ มันไม่เหมือนคนปกติว่ะธนูพระรามครับเฮ้ยอันนี้ธนูอะไรวะเนี่ยนะฮะธนูอะไร จริงดิตุ้ม อุ้ยแล้วธนูธนูระเบิดประเด็นก็คือผมจะหาธนูแบบพระรามได้ยังไงนะครับเมื่อในเมื่อเกมนี้มันไม่มีธนูแบบธนูพระรามนะฮะผมว่านะใช้ธนูของแอโร่เข้าท่าสุดนี่โอ้โหพระรามตัวจริงว่ะนะครับนะแต่ทำไมดูมันดูใหญ่จังเลยวะอ่าเดี๋ยวลองกดยิงคุณคิดว่ามันจะใช้ได้ไหมเนี่ยของใน mod เนี่ยนะครับนี่เออนี่แหละธนูของพระรามเหมาะเจาะเออเป็นเทพด้วยนะครับเอาละผมขอ up size ให้มันนิดนึงนะครับนะเอาให้มัน หนึ่งจุดสอง แล้วกันให้มันใช้ธนูได้นะครับเออแล้วต่อมาก็ใช้มันจับได้สองมือนี่โอ้โหมั่นคงเลยโอ้โหได้ว่ะได้ว่ะสวยจริงนะครับโคตรเข้ากับตัวมันเลยเฮ้ยแต่ผมลืมไปนะครับผมเคยทำแล้วนี่หว่าทำเป็นตัวมังกรนะครับมันจะยิงออกมาไม่ได้แบบแบบแบบธนูอาโร่นะครับนะมันจะยิงออกมาแบบธนูพระรามนะครับเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะผมขอให้เออเครื่องแต่งกายมันเจ๋งก็พอนะครับนะไหนลองดูก่อนนะครับว่าเออจริงๆมันเป็นยังไงนะฮะอ่ะเอาละครับตอนนี้เราก็จะได้เห็นนะครับว่าพระรามนี่สามารถใช้ธนู mod ออกมาได้นะครับแต่มาดูกันว่ามันยิงได้หรือเปล่านะฮะเออมาดูกันนะครับผมว่ามันต้องยิงออกมาเป็นธนูโอ้โหของอันนี้แน่นอนเลยว่ะเอทิมิสนะครับนะเฮ้ย เอ้า ยิงได้เว้ยเฮ้ย ยิงได้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยแหลมเลยเสร็จกูวันนี้อ่าเอาละครับตอนนี้โอ้โหพระรามนะครับใช้ธนู mod ได้โคตรแหลมเลยนะครับนะเอาละเราจะมาเปลี่ยนเป็นธนูเฮ้ยมันจะเปลี่ยนอันนั้นได้ได้ไหมวะ นะครับเปลี่ยนเป็นธนูนั้นได้ไหมวะเพราะว่าตอนนั้นที่ผมใช้ไม่ได้ก็เพราะว่าผมเปลี่ยนเป็นธนูเอานี้ตั้งหากนะครับนะอ่ะมาดูกันนะครับถ้าผมใช้ธนูอพอลโลนะครับพลัง skill นะครับนะก็คือยิงชาร์จมันใช้ได้ปะเฮ้ย เฮ้ยมันยิงสองอันติด เฮ้ยทุกคนโอ้โหมันยิงทั้งธนูแอโร่แล้วก็ยิงทั้ง ของไอทิมิสด้วยนะครับพลังลมนะครับของไอทิมิสเฮ้ย เอาดิเฮ้ยโคตรโกงนะครับนะโอเคถึงแม้มันจะใช้พลังของเอ่ออพอลโลไม่ได้นะครับพลังก็คือยิงออกมามันเป็นเหมือนนี่แหละนะครับเป็นธนูลมเหมือนธนูแอโร่เนี่ยแต่ก็คือมันจะติดไฟนะครับนะแต่ก็คือ เออมันใช้ไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพอเออมันมีเซอร์ไพรส์กว่าก็คือมันใช้ได้สองอันเลยนะครับในครั้งเดียวดูดิดูดิมันยิงทั้งธนูแอโร่เฮ้ยอพอลโลนะครับแล้วก็ธนูของไอทิมิสด้วยพร้อมกันเลยนะครับพระรามโคตรเจ๋งโอ้โหไอ้ปื๊ดถึงกับเอ้ยตบตูดฉันที โอ้โหผมว่าพระรามแม่งได้เรื่องว่ะสุดยอดว่ะเอาละตอนนี้นะครับมาถึงความสามารถพิเศษเอาอะไรให้มันดีนะครับพระรามนะฮะเอาเป็นพระรามสายโกรธไหมเออหัวร้อนนะครับเพราะว่าตามันก็แดงและก็ถือว่าแบบว่าสายบ้าคลั่งนะครับนะพระรามสายบ้าคลั่งนะฮะเออให้มันโกรธไปด้วยเลยนะฮะเออแล้วก็อะไรเออพระรามเป็นสายธนูนะจะต้องหลบหลีกเก่งนะครับนะเออไปเลยสายหลบหลบทุกอย่างบนโลกนี้หลบแม่งให้หมดนะครับแล้วก็เออเอาอะไรดีนะครับนะ แล้วก็พระรามสามารถป้องกันได้ด้วยเนาะเออนะครับจะได้โอเค เออแล้วก็เอาอะไรอีกดีนะครับคิดไม่ออกพระรามบินได้ไหมผมไม่มั่นใจว่ะเออแต่ก็ไม่ต้องเอาหรอกนะครับเออแล้วพระรามแล้วพระรามก็มีพลังของเออวาราดด้วยนะครับเข้ามากูจะจิ้มแม่งเลยนะครับจอมเสียบนะฮะเอออ่ะสำหรับความสามารถพระรามก็มีเท่านี้แหละนะครับนะมีโกดมีหลบหลีกธนูทุกรูปแบบแล้วก็เอ่อเอาหลบการโจมตีด้วยเนาะระยะประชิดด้วยเนาะนี่หลบการฟันนะครับนี่เออแล้วก็ป้องกันของธนูแล้วก็การตีระยะประชิดนะครับเป็นรูปแบบของพลังเอ่อของวาลาดนะฮะและรู้ไหมทำไมผมถึงเอาแค่นี้ก็เพราะว่าพระรามนะครับนะตะกี้ก็อย่างที่เห็นนะครับมันสามารถยิงธนูออกมาสองดอกได้ในครั้งเดียวนั่นหมายความว่ามันจะได้เปรียบสุดๆแล้วผมก็จะเพิ่มนี้ให้มันด้วยนะครับนะให้มันเป็นสุดยอดของสุดยอดนะครับนะเออวิ่งนี่เอาเป็นยี่สิบพอนะครับพระรามไม่ได้เร็วใช่ไหมผมไม่มั่นใจแต่เราจะมาดูกันก่อนนะครับว่าจะเป็นไง โอ้ยเอาดิมึงเอาดิเอาดิตายอ้าวพระรามกูกลายเป็นหมา อืมเอาแล้วเว้ยกลับมาแล้ว โอ้โหเฮ้ยเจอกับเรียวในดันว่ะเรียวในดันบอกไม่เป็นไรชิวๆโอ้โหเรียวในดันบอกสบายไม่เป็นไรไม่เจ็บเออแกยิงโดนโร่ฉันนี่ดินอิสปาตันเออ โอ้โหแม่งเอ้ยพระรามกูไปไหนของกูวะเนี่ยเออโอ้โหมันจะยิงกันตายไหมเนี่ยเอาพระรามตกเหว อ่าไม่เป็นไรนะครับเพราะตะกี้เรายังไม่ได้อัพพลัง damage พลัง damage ของพระรามผมอยากให้มันนี่ตีเป็นพันไปเลยนะครับนี่ผมว่ามันถือว่าเป็นเทพใช่ไหมล่ะเออส่วนเลือดเอาเท่าไหร่ดีท่านผู้ชมเอาเป็นพระรามเอาเท่าไหร่ดีผมคิดไม่ออกว่ะเอาสักห้าหมื่นแล้วกันนะครับนะสำหรับตัวละครไทยเราต้องโกงๆนะครับประเทศไทยเรา <laughs> นะครับนะส่วนน้ำหนักเอาเป็นสักเอ่อร้อยพอแล้วกันนะฮะผมไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่นะฮะเอาละมาดูกันลุยพระราม โอ้โหพระรามหลุดโคตรเก่งนะครับแล้วก็ยิงโคตรรัว แม่งโกงสัตว์ตายหมดแล้วนะครับเอาเด้งเจอสายยิง อ่ะเอาละผมว่ามาถ่ายรูปกันดีกว่าแล้วก็รีบเล่นกันเลยดีกว่านะครับนะ เอาละครับตอนนี้พระรามก็โอ้โหมาแล้วนะครับตัวเป็นๆนะครับต้องมาสู้กับนี่ตัวละครไทยเหมือนกันบักคุดนะครับบักนกพิราบเฮ้ยผมบอกเลยว่าคุดแม่งเก่งนะครับนะเพราะมันมีพลังของเอ่อปอบเอออะไรนะซุปเปอร์ชาวนานะครับมันจะพุ่งชนนะครับผมไม่รู้พระรามจะยิงทันหรือเปล่าแต่มาดูกันเลยลุย โอ้ยนะครับคุดหยุดนะครับเตรียมพุ่ง พระรามยิงไปแล้วนะครับ บอกเลยธนูเป็นธนูติดตามนะครับนะพระรามมีพลังนี้นี่โอ้โห ตายนะครับพระราม เฮ้ยแม่งเอ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยอ๋อสายใยธนูนะครับนะแต่ไม่เป็นไรนะครับตะกี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมเล่น slow ก็ได้แต่ถ้าผมไม่เล่น slow จะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยมันตายนะครับบักคุดแพ้พระรามเห็นไหม นะครับโอ้โห slow แม่งมีผลจริงว่ะพระรามแม่งโคตรเท่นะครับนะผมจะทำยังไงเนี่ยหน้าปกให้มันดูดีนะครับนะอ่ะเอาละครับอีกรอบนึงนะครับ พระรามบอกเฮ้ยแกไม่มีทางที่จะหลบพ้นธนูฉันได้โอ้โหตายคู่ตายพร้อมกันนะครับอันนี้นะฮะแต่ขึ้นบูชนะก็ไม่แปลกนะครับนะเป็นเรื่องธรรมดาโอ้โหไปดูตัวอื่นกันดีกว่า เอาละครับต่อมาพระรามจะต้องมาเจอกับพญานาคนะครับผมจะรีบเล่นนะครับเพราะว่าคลิปนี้มันจะยาวนะครับเพราะว่าตะกี้ผมสร้างตัวละครซะยาวเลยซะนานเลยนะฮะดูดิ โอ้โหพญานาคกูโดน combo พญานาคกูโดน combo โอ้โหแต่ก็ยังไม่ตายนะครับดูดูพระรามยิงดิ โคตรเจ๋ง เข้ามาเลย แล้วพญานาคไม่เป็นไรแล้วเนี่ยโอ้โหพญานาคโคตรอึดนะครับนะ บอกเลยว่ามันเป็นธนูเม็ดทรายนะครับไม่มีการยิงพลาดนะครับนะเออโอ้โหโดนเผาแล้วนิดนึงนะครับโอ้โหพระรามแม่งโคตรเท่ผมโคตรชอบพระรามเลยว่ะโอ้โหเป็นตัวละครที่ผมสร้างแล้วรู้สึกภูมิใจไงไม่รู้ว่ะนะครับนี่โอ้โหเอ้าตายนะครับนะเรียบร้อยอ่ะตายนะครับโอ้โหพญานาคกู อ่ะเอาละครับต่อมาได้กลับมาเจอกับเรียวนะอีกรอบหนึ่งนะครับจากที่เราเล่นตะกี้ในแบบจำลองที่พระรามตกเหวไปตายนะครับนะเออแต่ครั้งนี้พระรามบอกตะกี้ผิดพลาดเว้ยเอาละจัดจ้อน โอ้โหโอ้โหชิบหายแล้วพวกเราเออพระรามมันทำอะไรวะเนี่ยโอ้โหแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแอะตายนะครับคราวนี้พระราม ยิง damage แรงชิบหายเลยนะครับนาเรียวในนัดกู เอาละครับท่านผู้ชมแต่ถ้าสมมติมันเจอกับแอริสสายหลบแล้วก็สายตีระยะประชิดที่โหดที่สุดในเกมนะครับมาดูกันจะเป็นยังไงโอ้ หลบได้ไหมหลบไม่ได้นะครับแอริสหลบไม่ได้จริงๆนะครับจังหวะนี้ ตายตายแอริสทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับนะเจอพระรามที่จริงแอริสมันจะหลบนะมันหลบได้ทุกอย่างในลูกธนูเนี่ยนะครับแต่ก็คือพระรามมันเป็นลูกธนูแบบติดตามมหาปลัยนะครับโอ้โหแอริสเลยหลบไม่ได้เลยนะฮะอ่าแต่ผมสงสัยยิงอีกทีนึงนะครับ โอ้โหดูดูดูพระรามพระรามพระรามยิงกัดเข้าไปนะครับแอริสโอ้โหไม่หลบนะครับหลบไม่เป็นนะครับโอ้หลบยังไงเราพระโถเอ้ย โอ้โห นะครับ ตายนะครับนะเล่นสองครั้งตายสองครั้งเลย เอ้าแต่พอเป็นซาตานแม่งเสือกหลบนะครับดูนะพลังซาตานเขาดูนะพลัง ดูดิหลบแม่งโคตรเก่งธนูเสือกไม่หลบกูงงเลยเอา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  โอ้โหอะไรของมึงวะเนี่ยแอริสปะโถอ่ะเอาละตะกี้ไงไงก็เล่นซาตานมาแล้วก็ต้องเจอกับพระรามหน่อยเป็นไงล่ะมามาดูกัน ยิงไปแล้วซาตานนะครับโอ้ยมาแล้วชิบหายแล้วโอ้โหแอริสนะครับเลือดเอ้ยไม่ใช่นะครับพระรามนะครับเลือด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 ไม่เท่าแต่ก็บอกเลยพระรามหลบเก่งโอ้โหยังกับแมทริกไปเลยนะครับ ยิงมาเลยโอ้โหพยายามยิงรัวนะครับนะตอนนี้โอ้โหซาตานกูโดนฝ่ายเดียว โอ้โหแอริสใส่แรงนะครับแต่ตอนนี้เฮ้ยไม่ใช่แอริสดิไอ้เหี้ยพระรามนะครับนะไม่เอ้ยชอบเรียกชื่อผิดโอ้โหโดนไปนะครับนะพระรามไม่สามารถที่จะหลบได้แล้วนะครับมุมมุมอับมุมอับเฮ้ยแต่พระรามก็ยังไม่ตายเอาดิโอ้โหเจอกับเทพไทยนะครับนะเฮ้อ เทพรามเกียรติ์ของไทยเราเฮ้อเจอพระรามเจอกับซาตานของฝั่งเอ่อเอ่อฝั่งไหนวะนะครับนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอซาตานเป็นฝั่งอะไรนะครับนะแต่ก็บอกแล้วตอนนี้แม่งโกรธแล้วนะครับนะหรือเปล่านะครับซาตานกูโอ้โหโดนนะครับ เออพระรามกูตายนะครับนะโอ้โหแต่ก็สู้ได้อย่างยาวนานอยู่เหมือนกันนะครับนะซาตานมันเก่งมากไงแต่มันก็เอออยู่ยั้งยิ่งยิงยงยิ่งยิงงานอยู่นะครับนะ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับธนูอัดฉีดนะครับบอกเลยว่ายิงทีเดียวรู้เรื่องนะครับซึ่งพระรามจะหลบได้หรือเปล่าโอ้ยพระรามบอกสบายโอ้ยโคตรเท่นะครับพระรามบอกเฮ้อฉันเก่งเรื่องธนูฉันก็ต้องหลบเก่งสิโอ้โหดูพลังของธนูอัดฉีดนะครับนะระเบิดเป็นแบบแถวเลยนะครับแต่ก็จัดการได้เพราะว่าธนูแอริสสามารถยิงติดต่อกันได้ สามสี่ ตัวเลยนะครับยิงแค่นัดเดียวนะแค่นัดเดียวนะยิงต่อต่อกันได้ สามสี่ ตัวเลยนะครับลองคิดดูยิงประมาณหลายตัวอย่างไอ้พระรามเนี่ยคุณคิดว่ามันจะติดต่อกันกี่ครั้งนะนะฮะ เอาละผมว่าพระรามนะครับสายยิงธนูเหมือนกันใช่ไหมก็ต้องมาเจอกับนี่โอ้โหเอทิมิสของเผ่านางฟ้านะครับยิงเข้าไปแล้วผมบอกเลยตัวนี้เก่งเหมือนกันดูพลังดีโคตรเท่วิ่ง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 พระรามบอกอืมจัดห้อย ยิงเข้ามาเลยไอ้เอริสโอ้ โหเอาดิเอาดิเอาดิยิงอัดเข้าไปนะครับ ผมบอกเลยว่าโอ้โหเอทิมิสนางฟ้าก็ต้องตายนะครับเพราะว่าเอทิมิสของนางฟ้านะครับไม่ใช่เป็นธนูที่ติดตามนะครับแต่ยิงเร็วแล้วก็ยิงแรงด้วยนะครับนะยิงออกมาเป็นแบบชุดหลายชุดเลยครับแต่ ธนูของเอ่อพระรามจะติดตามนะครับนะได้เปรียบกว่าเพราะฉะนั้นก็ชนะนะครับพระราม อ่ะแล้วสำหรับวันนี้นะครับพระรามก็ต้องมาเจอกับ เจ้าของธนูนะครับนั่นก็คือเทพอพอลโลนะครับยิงเข้าไปเทพอพอลโลโอ้โหยิงสวนเข้าไปแล้วแต่เทพอพอลโลบอกกูชิบหายแล้วมันปล่อยมาเยอะขนาดนี้ปล่อยเยอะกว่าเจ้าของซะอีก เทพอพอลโลปล่อยได้แค่สองครั้งครับไอ้นี่แม่งปล่อยมาสิบสี่นัดแล้ว เทพอพอลโลบอกกูยังงงเลยกูเป็นเจ้าของธนูทำไมกูใช้ไม่ได้แบบมันวะนะครับนะก็เพราะว่าฉันคือตัวละครในประเทศไทยยังไงล่ะไอ้ข่อยมันเป็นคนไทยมันก็ต้องสร้างให้มันเก่งสิว่า <laughs> นะครับโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละในการเล่นพระรามนะครับนะบ๊ายบายจุ๊บๆ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีเพจ Facebook นะครับ เพิ่งเปิดมาใหม่ชื่อ A J E C Pro นะครับ ไปกดติดตามกันด้วยนะ